สวัสดีครับวันนี้เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์มาวิเคราะห์เลขธูปตัวเดียวที่อาจารย์คิดว่าน่าจะมาทายว่าน่าจะมาแล้วก็รัฐบาลนะครับชุดเต็มแล้วก็เลขธูปชุดเน้นนะครับวันนี้ อ่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในระหว่างที่อาจารย์กำลังเตรียมตัวนะครับตอนนี้ ขอให้มาสามตัวนะวันนี้อาจารย์จะเน้นสามตัวให้อาจารย์ฝันอีกแล้วเมื่อคืนฝันดีนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เมื่อคืนฝันดีเมื่อคืนฝันดีอ่ะมามา ครับครับถือมามาสวัสดีครับสวัสดีครับทาโดดมาเนาะสวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับฝันดีวันนี้ฝันดีสวัสดีครับ
ความฝันความฝัน
โอ้ยเห็นโบ
โอ้ว่ะ
ว่ากะ
นะครับอาจารย์มาแล้ว
ที่จริงเมื่อนี้นะ มือวานเนี่ยบอก ทีมงานไปแล้วว่ามือนี้ผมจะลาเพราะว่ามือวานผมกะได้มาเนาะมือวานผมเมื่อยผมกะได้มารับผมก็เลยบอกว่ามือนี้นะผมอาจจะไม่ได้มาเลยบัดที่นี่ถ่ายรูปแกล้งโบแดงกับมา แม่ที่พากันเหมารถตู้มาแต่แปดโมงเช้ากับมาไปเนี่ย ก็เลยส่องกล่องมาตอนบ่ายเพื่อนก็ยังนั่งถ่ายอยู่แต่ละกลุ่มสามโมงเช้ากับบ่เมื่อผมว่าเอา ได้ไปก็เลยได้มาอีกเพราะว่าผมบ่สำบายครับมือวานนี่มือวานนี่ก็ล่าคือกันก็ล่าบ่ได้พี่น้องนั่งถ่าผมก็เข้ามาสี่โมงแลงผมก็ค้านมาคือเก่าก็มารับแขกจุดแล้วครับมื้อนี้ก็เลยมื้อวานเลยบอกว่า มื้อนี้อาจจะไม่ได้มาเลยครับเพราะว่าขอพักสักมื้อเพราะว่า ปวดหัวไหมครับปวดปวด ปวดนี่ไปวัดความดันแล้วมันขึ้นข้างล่างเก้าสิบเก้าข้างเทิงร้อยสี่สิบห้าพุ่นนะ
ลางเก้าเก้าเลยครับเนี่ย
นะครับ <laughs> นะครับก็คือสูงมากเพราะว่าผมว่าเป็นหยังคือปวดท้ายท้อยแค่นะครับก็เลยไปวัดเบิงครับ อืมครับเมื่อวานเนี่ยได้มีน้องหมอหนึ่งมาเลยให้มันนวดให้เบาแน่ครับเบาแน่ว่าอยากกินยาครับว่ามักกินยาเป็นคนว่าว่าอยากกินยาแต่ว่าขันป่วยยังซี่เนี่ยตามหลักขันตามหลักไสยศาสตร์เท่านี้เลขเข่าครับเลขจะเข่ามันคล้ายๆงวด มันคล้ายๆงวดสองศูนย์สอง งวดนั้นผมก็ถึงไข่วัดใหญ่ถึงหยังงวดนั้นเลขออกสองศูนย์สองครับอาจารย์นอตตี้ฟันศูนย์สองพร้อมแล้วต่อมากับสี่สี่หกต่อนะครับกะเลขงวดเมื่อกี้นะครับเขาก็บอกไว้ว่าถ้าเลขเข้าเข่านะครับเขาก็จะใส่โบแดงยังสี่ไห้ <laughs> ได้ใส่หรือคือยังไงก็ได้เป็นยังนี่ <laughs> นะ ก็เลยบอกปูว่าทางวดนี้นี่สิบเจ็ดมกราเขาเนี่ย หามีเก้าแล้วก็จอแตกนี่ผมใส่ให้เก้ามือผมบอกไปเลยรับแขกนี่ละเก้ามือเลยแล้วจำคำผมไว้เด้อ <laughs> นะครับ
อาจารย์ใส่ก็ได้อาจารย์
เอามือนี่มามาประเดิมกันนะเอา โอ้ยที่ว่าคนบ่จริง โอ้ย มา
ใส่เลยใส่เลย
มาคือเนี่ย โอ้ยเจนอนแบบนี้ นะครับปูเอ้ยใส่ให้และเด้อแต่ว่าขันงวดหนาเขาก็ข้างนี่เก้ามือเด้อปูเด้อเนี่ยเอาไปเลยเก้ามือผู้ใดมากอะสิใส่เลยย่างให้เพิ่นเบิ่งนะครับ เอา
หันหน่อยครับหันหน่อย
เอาเอา
ทำหน้าปกนะครับ
ไอ้
ไม่กล้าเข้ากล้องแล้ว
คืออยากอายคนดับบันเลย อ่ะ
เอาเอาเอา
เอาหน้าปกหน้าปก
โอเคครับ
กล้องนี้หน่อยครับอาจารย์ทางนี้หน่อย
แม่บัดนี้เมียเห็นซะเนาะ
นะครับตั้งแต่ปอกาปอการ้องทักเก้าเก้าหมดทันทีเลย
นะครับการเลขงวดเมื่อกี้นะครับโอ้คือเป็นเขินๆ <laughs> คือยัง <laughs> โอ้ย การเลขงวดเมื่อกี้ <laughs>
ใส่ไม่ทันเดี๋ยวก็ชิน
จ้ะเดี๋ยวรอบหน้าเก้าวันเลยนะถ้าเลขเก้ามานี่ การเลขงวดเมื่อกี้นะครับมันออกห้าสี่สี่แปดเก้าโอ้เมียโทรมาอีกแล้วนะครับพี่หลีได้เนี่ยภรรยามานะมันแม่นนั่นเห็นบ่ โอ้ยเดี๋ยวนะครับเด้อเอาอีกแล้วเบิ่งเนี่ยโทษตลอดได้เวลาไล่สดเนี่ย จ้า เอาคือว่าได้ยินเหรอ จ้าจ้า ยังท่านได้กินจ้า โอ้จ้าไปยัง จ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้า โทษดูนะมึงนี่ ปิดแล้วครับปิดแล้ว <laughs> รักษาชีวิตอยู่นึกว่าแม่มันเห็นโบแดงในไร่สดนะ <laughs> เขาอาชีพเก่าเลยนี่ <laughs> การเรียกงวดเมื่อกี้มันออกหาซีซีนะครับเนาะอย่าหัวขวนผมไหล <laughs> เรียกงวดเมื่อกี้มันออกหาซีซี แปดเก้านะครับเลขเข้ากะ เข่าคำที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับเนาะเพราะว่าเลขวิ่งเข้าเนี่ยสิบสามงวดเราหลุดแค่งวดเดียวก็คืองวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งพฤศจิกานะครับเนาะแล้วก็ ที่เขาเน้นเมื่อกี้ก็คือเลขทูบเขามันเจ็ดสี่ห้าเลขชุดเขามันตรงกันที่สี่ห้าห้าสี่เนาะ แต่ว่าถามมาสี่ห้ามาบอมาแต่อันไปคู่หนาก็เลยบ่ได้เงินนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามาก็เลยที่ใส่ให้ปูนะครับถ้ามันออกสี่ห้าสี่เนี่ย โอ้ผมก็ได้หลายล้านนะครับลอตเตอรี่นี่เป็นบานนะครับเนาะอาจจะถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเพราะลอตเตอรี่สามร้อยเจ็ดสิบห้าใบนี่มีแต่สี่ห้าห้าสี่นะครับเนาะแค่เจ็ดสิบเอ็ดใบ นะครับกะแต่ว่ามันก็ไปเข่าคำที่ผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสีแล้วก็ให้ถ้าไผได้เบิ่งคลิปผมจะเว้าเรื่องฝันเนาะที่พี่หน่อยมาบอกว่า เนี่ยสี่มาแน่นอนเห็นเหรอนะครับในฝันนั่นมันก็มีคลิปหนึ่งที่คนเบิงล้านวิวนะผมหลุดไปเว้าซีซีจากผมลงเว้าไปตะหึงนะครับแต่กะผู้ใดรูดบางทีก็จังสี่ถือแต่ว่าส่วนมากก็คนถือสามตัวหลายเช่นเนี่ยไอ้บ่าวทางนี้เราก็ถือสามตัวนะครับพอผมให้ซีสองเม็ดเดียว แต่เราจำที่ผมสอนในไลฟ์สดแล้วก็ดูข้างได้ว่าซีสองตัวนะครับเราก็เลยไปซื้อซีซีห้าพอสามตัวให้สี่สองห้าเนาะนะครับส่วนเป็นอย่างคือไรใส่โบแดงนี่มันมีที่มาครับก็คือมือนั่น แกงที่เพิ่นใส่โบแดงอ่ะเพิ่นมารุ่นงวดเจนห้านะบ่ใช่เจนห้าไหม
ใช่ครับใช่
อ่ะเพิ่นถือหกแสน ผมก็เลยบอกปูเอาขันงวดหน้าเรียกผมเข่าเนี่ยผมก็สิใส่ให้คือกันนะดอกอ่าแต่ว่านี่ก็ใส่เนี่ยหน่อยก็เลยบอกปูว่านี่งวดนี่สิบเจ็ดมกรานี่เว่าผ่านกล้องเลยถ้าเข่าตัวจอเฮาเนี่ยผมใส่ให้เก้ามือเลย <laughs> ใส่เมื่อเฮี้ยนพร้อมให้เมียเบิ่งพร้อมเออมันสิว่าไรหนีซะวะ <laughs> อุตส่าห์เก็บความลับไว้ได้เนี่ย <laughs> เจนอน กะ สิบเจ็ดมกรานะครับซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีเก้านะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับที่ว่าเต็ม TikTok สมัครคลิปผมเนี่ย <laughs> เขาได้อีกแล้วอาจารย์พี่บ่าเนี่ย ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับมีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหกเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองสามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งหก เม็ดเดียวคือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วเมื่อกี้บอกว่าฝันดี ส่วนเลขธูปอ่ะ มีคนเห็นเลขธูปแล้วเนาะหรือมันยังไม่เห็นก็มี อ่านท่องตามนะครับเด้อ
สาม สอง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเลขให้แล้ว นะครับเอาไหมเอาไหม มันตรงกันอีกแล้วแม่นวะมันตรงกันที่ตัวนี้ เนี่ยเพราะว่าเลขเขามีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองมันตรงกันที่เก้าสองงวดที่เราถูกเก้าหนึ่งกันเยอะๆน่ะจำได้ว่าเก้าหนึ่งล่างเก้าเจ็ดบนน่ะงวดนั้นถูกปูเขาหาหนึ่งเก้า เลขชุนเฮาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าเหมือนกันงวดนั้นก็เก้าหนึ่งล่างนะครับมันตรงกันเขาก็เลยอาจงวดเมื่อกี้ก็ตรงกันสี่ห้าถูกปูกับเจ็ดสี่ห้ากะมาอยู่ได้สี่ห้านะ แต่มันไปคู่หน้าไปห้าซีซีเนาะค่ะมันเป็นซีซีห้านี่จะรวยอยู่ก็เลยไปบอกปูว่างวดนี้ขอล่างก่อนถ้าจะมาแล้วก็บ่เอาคู่หน้าให้เอาคู่หลังคันที่ออกเก้าสองก็เช่นเจ็ดเก้าสองอย่างยังสี่ให้อยู่หลังโมเมนเก้าสองเจ็ดจังสี่บ่เอานะปูเนาะอืม แล้วก็เราบอกว่าถ้าใครจะบ่นปูนะครับปูองค์ดำที่ผมรุ่นเลขเราบอกว่าเราอยากบักขามหวานกับข้าวเหนียวตีเป็นไงมือนั่นแม่ที่เรามา เอาบักขามหวานมาถวายเราได้แสนนะครับเราได้หลายแสนนะครับเราก็เลยเอาบักขามหวานนะผมกับบนแล้วแล้วว่างวดนี้ทะเลเขาก็จะ เอาบักขามหวาน กับข้าวเหนียวมาให้เรานะครับอีกอันนึงอะสร้อยสร้อยไข่มุกเนาะคนที่เอาสร้อยไข่มุกจากนนทบุรีน่ะ ขาดอีกสองหมื่นในล้านหนึ่งครับอ่า กับบนแล้วเรียนของจังน้อยเวลาขอน้ำปูก็บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ไปน้ำนะครับผู้ใดว่าเล่าได้ก็ว่าเล่าน้ำปูเลยนะครับ แล้วเมื่อคืนเนี่ยฝันดี เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเราบอกว่าอะไรอยากฝันเห็นบักกุ้ง
ครับ
พองวดที่เขาถือเก้าหนึ่งนี่ผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้งแม่นวะ
ไม่ใช่ฝันเห็น
ผมเคยเอิ่นมันว่าบักกุ้งเน่าเก้าหนึ่งงวดน่ะเขาก็เลยพากันถือเก้าหนึ่งหลายนะครับผู้ใดถือเก้าหนึ่งแน่อยู่นี่ โอ้นะครับเนาะในละเก้าหนึ่งเนี่ย ผมกับลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบไปในงวดนั้นนะครับเมื่อวานผมเลยว่างวดนี้กันผมฝันเห็นบักกุ้งอีกเลขมันจะมาวนเก้าหนึ่งพอตำรวจกับฝันเห็นแล้วฝันเห็นไอ้จอนนี่ครับท่านในวันนี่ก็เกี่ยวกับตำรวจแล้วก็เก้าหนึ่งแล้วเมื่อคืนฝันเห็นบักกุ้ง
เอาแล้ว
อ่านะครับฝันเห็นบักกุ้งไปเตะบอลกับบักกุ้ง
ย้ำ
ครับ
ฝันเห็นพี่กุ้งอีกแล้ว
แล้วก็ฝันเห็นบ้านหลังหลังของมันด้วยที่ที่ที่อยู่สมเด็จ
สมเด็จ
ตั้งแต่เราไปเล่นตอนเด็กครับเตะบอลอยู่ข้างบ้านมัน มันจะมีกลุ่มเตะบอลเหมือนผมกับมันอยู่คนละทีมมั้ง
ครับกุ้งเอามาอีกแล้ว
เตะบอล บอลนี่ศูนย์มั้ง
ศูนย์
<laughs> นะครับแต่เห็นบักกุ้งกับน้องมันบักหนุ่ยเห็นทั้งสองเลยทีนะนะครับ กะอีกแล้วครับเห็นบักกุ้งว่าลำขึ้นอย่างไรบักกุ้งเน่าเก้านึ่งอีกแล้วนะครับเนาะถ้าถึงเลขแม้บักกุ้งในเงินอีกแล้วบัดนี้กันเลขเขา งวดก่อนก็ไปเอาเงินให้มันหาพันครับมันก็งงอยู่ <laughs> บอกมันว่าแต่ฟันคันเลขออกเก้าหนึ่งสีน้ำหาบักกุ้งนะเนาะอันนี้เป็นมู่กันด้านนุบาลหมดแล้วครับ อืม
แล้วแต่ว่าจะมีติดศูนย์บ่ได้
เห็นเห็นเตะบอลกันอยู่ไม่รู้ครับเตะบอลบอลก็คมๆก็ติดศูนย์เนาะอืม
ศูนย์ตีเลข
ศูนย์เก้าหนึ่งบ่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
อืม นะครับก็เตะบอลเตะบอลแต่อยู่คนละฝั่งอืม คือยังฮีตีกันนี่แหละในฝัน
ศูนย์บ่
<laughs> นะครับ
ศูนย์ใส่กันบ่
ศูนย์ใส่กันครับแต่ก็ไม่ได้ตีครับที่ยกทับใส่กันนะครับ แต่ก็ดีฝันเห็นมันเบ้าอยากถึงกับฝันเห็นนะครับตำรวจก็เห็นแล้วฝันเห็นตำรวจกับหนึ่งเก้าหนึ่งผมก็คิดว่าเลขเป็นยังผมคือให้โตเก่าเลขมันออกแล้วโตเก่าครับ ซีซีเนี่ยมันกับหัวก็ออกวางไหนเนี่ยวางซีซีหกเนี่ย ก็งวดนี้ก็คิดว่าสี่คู่ห้ามตัดออกเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสองเราจะเน้นที่สุดก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าสอง เก้าสองเนี่ยมันตรงเลขเลขทูบเนาะมันตรงเลขทูบเขาก็เลยต้องเน้นจังหน่อยนะครับส่วนเก้าหนึ่งเนี่ย และปีนี้เป็นปีมะโรงเป็นปีงูใหญ่เป็นปีของปูอยู่แล้วนะครับเลขมงคลก็คือเลขเก้า หนึ่งเนี่ยก็น่าจะมาจากบริวารปูเจ็ดกับหนึ่งก็เลยเป็นเก้าหนึ่งเจ็ดตัวนั้นนะครับเนาะแต่ส่วนตัวหนึ่งที่คนมองข้ามก็จะเป็นเก้าหกซะเยอะ อืมเก้าหกเนี่ยเหลือเต็มเลยลอตเตอรี่นะครับนอกจากฝากไว้น้ำซีคู่ยาตาดอกแต่ถ้าใครรูดเก้าได้ก็รูดเพราะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า เลขวิ่งเราสิบสามงวดเราเข้าไปสิบสองงวดเราหลุดงวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกานะครับผู้ใดที่เล่นวิ่งอ่ะเพิ่นก็รวยไปแล้วแต่คือว่าแหละเลขมันมีเข่ามีหลุดเด้อครับเด้อไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนโปรดใช้วิจารณญาณนำในการเลือกซื้อนะครับก็สนับสนุนรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยขันผู้ใดมากเก้าหยังก็รูดได้เลยผู้ใดสายรูดก็อย่าถือทุกงวดนะครับผมก็ขอกะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับกาจะเข้าก็ได้อาจจะรุดก็ได้ครับเฮากะอยู่ที่เฮาอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนมืองวดเมื่อกี้เนี่ยเป็นบทตรวจสอบแล้วซุ่มที่บ่เสือบ่ศรัทธาเขาจะบ่นำเลขเฮาแล้วเพราะเลขเฮาจ่อบ่แตก งวดนี้ก็จะเหลือแต่คนที่ศรัทธาซื้อผมก็คิดว่าเฮามาเฮาก็นั่งถ่าตั้งโดนจักถือเลขบ่ถือเฮาก็มาอยู่ก็ปู่จะให้คนจังซี่ล่ะก็ขออวยพรให้มีโชคมีลาภรวยใส่ปีใหม่ขอให้ในนี่มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ